มหาพรหมพยายามหลีกเลี่ยงเบี่ยงบ่ายที่จะไม่ตอบอยู่พักหนึ่งแล้วในที่สุดได้สารภาพว่าพวกเทวดาทั้งหลายพากันคิดว่าท้าวมหาพรหมเองเป็นผู้รู้เห็นไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่จริงไม่รู้ในปัญหาที่ว่ามหาภูตรูปจักดับไปในที่ไหนนั้นเลยมันเป็นความผิดของภิกษุนั้นเองที่ไม่ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าในที่สุดก็ต้องย้อนกลับมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเกวัฏฏะ ภิกษุนั้นได้กลับมาอภิวาทเรานั่งณที่ควรแล้วถามแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาภูตสี่คือดินน้ำไฟลมเหล่านี้ย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้เกวัฏฏะเมื่อเธอถามขึ้นอย่างนั้นเราได้กล่าวกับภิกษุนะว่านะภิกษุ เรื่องเก่าแก่มีอยู่ว่าพวกค้าทางทะเลได้พานกสำหรับค้นหาฝั่งไปกับเรือค้าด้วยเมื่อเรือหลงทิศในทะเลและแลไม่เห็นฝั่งพวกเขาปล่อยนกสำหรับค้นหาฝั่งนั้นไป นกนั้นบินไปทางทิศตะวันออกบ้างทิศใต้บ้างทิศตะวันตกบ้างทิศเหนือบ้างทิศเบื้องบนบ้างทิศน้อยๆบ้างเมื่อมันเห็นฝั่งทางทิศใดแล้วมันก็จะบินตรงไปยังที่นั้นแต่ถ้าไม่เห็นก็จะบินกลับมาสู่เรือตามเดิมเช่นเดียวกับเธอนั่นแหละภิกษุที่ได้เที่ยวหาคำตอบของปัญหานี้มาจนสุดทั่วกระทั่งถึงพรหมโลกแล้วในที่สุดก็ยังต้องย้อนกลับมาหาเราอีก ภิกษุ ในปัญหาของเธอนั้น อันที่จริงเธอไม่ควรตั้งคำถามขึ้นว่า ดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมเหล่านี้ย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้เลย อันที่จริงเธอควรจะตั้งคำถามขึ้นอย่างนี้ว่า ดินน้ำไฟลมไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน ความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งามไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน นามรูปย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้ต่างหาก แน่ภิกษุ ในปัญหานั้น คำตอบมีดังนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่สิ่งนั่นแหละดินน้ำไฟลมไม่หยั่งลงได้ในสิ่งนั่นแหละความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งามไม่หยั่งลงได้ในสิ่งนั่นแหละนามรูปย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะความดับสนิทของ
วิญญาณ
number one เลย
อืมสาธุ
เห็นไหม